สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็มารับชมพระงั่งเช่นเคยนะครับพระงั่งพิมพ์เล็กนะฮะ นี่กำลังหามุมกล้องที่แบบให้เหมือนสภาพ ของเนื้อจริงๆนะครับ นี่ไม่มีอะไรทำจริงนะฮะก็เลยมานั่งเล่นนะฮะ ก็มีองค์เดิมนะฮะ เป็นพระงั่งพิมพ์เล็กอยุธยานะครับพิมพ์มีไฟนะฮะ นะครับ ก็ พยายามหาของใหม่เข้ามาอยู่นะครับช่วงนี้ก็ ยังไม่ค่อยถูกใจนะฮะก็เลยได้นำแต่ของเก่าๆมาให้รับชมนะครับคุณผู้ชม ก็วันนี้พิมพ์มีไฟนะครับต้องเราต้องเล่นแบบว่าถ้าใครมีของแท้นะครับ ก็ต้องดูตามนี้นะฮะพิมพ์พิมพ์นี้นะครับ นะครับพิมพ์มีไฟนะครับ ไฟหนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับนะฮะ แล้วก็จะมีอยู่ช่วงนี้นะครับคุณผู้ชม นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้นะสองเมตรนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับวันนี้ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ นะฮะ เนื้อผิวก็ค่อนข้างเกียสวยงดงามนะครับคุณผู้ชม นะครับ วันนี้ก็ เนื้อดินนี้เป็นเนื้อดินแดงฮะ นะครับ สภาพผิวแท้ๆนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป